โอ้โหอยู่พระประแดงนะพระประแดงวันที่5 ตุลาไปเจอกับเพลงนี้เลยเดี๋ยวจะไปร้องเพลงนี้กับเขาด้วยไม่รู้ก็จะได้ร้องหรือเปล่าแต่ที่รู้ว่าพี่บอม cover ไปแล้วเข้าไปดูในริว Morekajai นะฮะไม่เคยนะครับเราเข้าไปเชียร์กันนะครับขอบคุณมากครับ ที่วงเสียวพี่บอมไปคนเดียวเปล่าทั้งวงจ้าทั้งวง ไปทั้งวงจ้า
อะไร นี่ผมคิดดังมาด้วย
คิดไปแล้ว
ผมคิดดังแล้ว
คิดดัง
ตายแล้ว
ภูมิใจที่จะได้ไป พบนักร้องดังวงดังอย่างแกรมมี่เลย เป็นโฟคิง EP 3นะฮะ EP แรกได้ข่าวว่าจะเป็นหินเหล็กไฟเป็นอะไรนะชนายบัฟฟาโล EP 3 Morekajai โชคดีมากที่เขาให้เกียรตินะเดี๋ยวถ้าใครแวะไปแถวแถวกรุงเทพนะลองแวะไปดูนะที่5 ตุลานะ ไปดูพี่บอลร้องเพลงไม่เคยกันแหลกนี่เลย โอเคขอบคุณมากๆที่ช่วยกันร้องเพลงนี้นะฮะเข้าไปนะเข้าไปฟังเพลงนี้นะครับที่ Morekajai นะครับที่วิวหรือที่เพจ Facebook นะครับก็2เพลงสุดท้าย ถ้าเบากว่าไม่เคยไม่ยอมที่คืนนี้ไม่ยอมกลับบ้านแล้วเล่นยันเช้า <laughs> สองเพลงสุดท้ายต้องดังกว่าเมื่อกี้เลยเอามา รู้ไหมว่าใคร เป็นคนที่ใจฉันทั้งที่มัน โดนที่ฉันพอฉันคือเธอคนเดียวที่อยู่เคียงข้างฉัน ที่เดินนำฉันให้รักเธอ ฉันขอให้ใจ ของฉันให้เธอไว้เพราะรู้ว่าใจ เธอต้องมีฉันในบางเวลาที่เราต้องไกลกัน อาจทำให้เธอต้องเข้าใจ ฉันจะบอกเธอไว้ฉันจะบอกเธอ เวลาที่เธอต้องการ รู้ไหมเมื่อไร เธอก็ห่างจากนี้คงคิดถึงวัน ที่มีแต่ความหมายเธอคือคนเดียวที่มีค่าแก่ใจ ไม่เคยมีใครดีเหมือนเธอ ฉันจะรอเธอ ฉันจะกอดเธอ เวลาที่เธอต้องการ เพียงกันแค่ครั้งเดียวฉันขอเป็นช่องทางที่เธอฉันไม่รัก ขอแค่ครั้งเดียวที่เข้าใจ ฉันพร้อมจะให้เธอไปทั้งใจ ได้ ตั้งท่อนเดียวดังๆขอดังๆขอดังๆ รู้ไหมเมื่อไร ใช้เริ่มมาจากกันคงมีที่หวัง ที่มีแต่ความหมายเธอเป็นคนเดียวที่มีค่าในใจ ไม่เคยมีใครเธอ ดังๆหมดแรงแล้วเหรอ ฉันจะ ฉันจะบอกเธอไหมฉันจะกอดเธอ เวลาที่เธอ
ขอบคุณมาก